มี FC เดินทางมาแล้วก็ส่งช็อกโกแลตมาให้ด้วยครับนี่มาอยู่กับนางรำน้อยนะผมเดี๋ยว ถามชื่อแซ่หน่อย ติดที่หน้าอกก็ได้ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม
สวัสดีค่ะ แม่ติ๊ก
มาอยู่กับนางรำน้อยนะผม ลูกสาว ผู้ใหญ่บ้านบอ โอ้ชื่อว่าอะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวให้น้องแนะนำ
ชื่อปิมค่ะ
ชื่อปิมน้องปิมรำมานานหรือยังครับ
รำหลายงานแล้วค่ะ
รำหลายงานแล้ว ฝึกยังไงเนี่ยอ่ะสัมภาษณ์หน่อย
เออ
ตอนฝึกกับย่าเอกับแม่แม่
ฝึกกับ แม่แม่ค่ะ
อ๋อรำมากี่ครั้งแล้วจำได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้
ครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่สาม
อันที่สามเราชอบไหมชอบรำไหม
ชอบค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวรอบหน้ามาอีกเนาะ ซ้อมบ่อยๆร้องเพลงเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น <laughs> โอเคครับ ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ น้องปิ่มนะครับโอเคสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story ครับผม โอ้นางรำมาแล้ว โอ้ สวัสดีครับมารับช็อกโกแลตนะครับผมที่ ร้านลุงพลนะครับผม FC ฝากไว้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผมก็ขออนุญาตใส่หมวกนิดนึงนะครับเพราะว่าใส่หมวกตั้งแต่เช้าจนเย็นตอนนี้คือหัวลีบหัวหยองมากก็เลยขออนุญาตใส่หมวกไปก่อนครับเมื่อกี้คือไปถ่ายคลิปนางรำ54 นางรำนะผมมารำวันนี้ผมก็เลยแอบสอบถามเจ้าภาพว่า ยังไงถึงได้มีการจ้างรำวันนี้ FC ท่านนี้ท่านบอกว่า เนื่องจากว่าท่านได้ขอ บนไว้เมื่อประมาณ3หรือ4เดือนที่แล้วมานี้นะผมแล้วก็ประสบความสำเร็จผมก็เลยถามว่าโอ้54 นางรำเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะพี่ คือใหญ่มากเลยใช่ไหมพี่เขาก็ ค่ะนะครับก็54 นางรำนี่มาจากอายุของ FC ท่านนี้นะครับผมแล้วก็มาจากศรีสะเกษเดินทางมาที่นี่ศรีสะเกษนี่ไกลนะเม ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะพี่ว่านะ 5-6 ชั่วโมงได้มี FC เดินทางมาแล้วก็ส่งช็อกโกแลตมาให้ด้วยตอนแรกคิดว่าผมไม่อยู่ ท่านก็เลยฝากไว้ที่ร้านกาแฟต้องขอบคุณมากนะผมช็อกโกแลต อันนี้ท่านบอกว่ามาจากอาริโซนา อเมริกานะผม แต่ทีนี้เนี่ยพอท่านจะกลับท่านเดินมาเห็นผมพอดีก็เลยได้ทักทายกันหน่อย นิดนึงนะผมต้องขอบคุณคุณแม่มากๆนะผมสำหรับ ช็อกโกแลตชิ้นนี้แล้วก็มีของฝากจาก แม่ติ๋วด้วยนี่ บอกว่าสุขสันต์วันเกิดคุณเหน่งนะครับนี่สุขสันต์วันเกิดคุณเหน่งอ่ะเมย์เปิดดู เป็นของขวัญวันเกิดนะครับผมพูดแล้วขนลุกเลยขนลุกอยู่แล้วผมขนลุกง่ายมากเลย
ไม่แกะให้
<laughs> เดี๋ยวให้น้องเมย์เป็นคนแกะ
การ์ดจากป้าติ๋วนะคะ
ป้าติ๋วขอบคุณมากนะครับป้าติ๋วป้าติ๋วคิดว่าจะไม่ถึงผมด้วยก็ได้ส่งข้อความเข้ามาถามผมอีกรอบนึงก็มาถึงแล้วนะครับป้าติ๋ว แล้วก็มีของชิ้นใหญ่ด้านในด้วย ผมแกะดูแวบๆแต่ว่ายังไม่ได้แกะข้างในสวยครับสวย ป้าติ๋วเนี่ยหรือแม่ติ๋วนะครับเป็นคนที่ชอบที่จะ ร้อยเขาเรียกว่าอะไรพวงมาลัยใช่ไหมเมย์
อะไรลูกปัด
พวงมาลัยลูกปัดแล้วก็ส่งมาให้เราเนี่ยเวลาที่เราไป ถวาย พญานาคหรือไหว้พระที่ต่างๆเนี่ยก็จะได้ สร้อย ของแม่ติ๋วนี่แหละ แม่ติ๋วก็เลยส่งนี้มาให้นี่โอ้โห
พี่หนึ่งอย่าเอ็น
เลิศมาก
เยอะนะพอดีว่า
นี่ฮะ FC นี่ FC สวยไหมครับ
สวยมากเลย
ขอบคุณนะครับแม่ติ๋วขอบคุณมากนะครับผมสำหรับ
ป้าติ๋วบอกว่าอันเนี้ยไม่ต้องเอาไปไหว้พระนะอันเนี้ยให้พี่เหน่ง
<laughs> ผมจะเก็บไว้เลยนะครับ
ละพ่อว่าทอนั้น ย่อมือใส่ นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อดี65นั้นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกาบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
สวัสดีครับ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่ คู่สมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอินเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโพพร้อมดอกพำกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนะให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ให้ยะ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  ให้ยะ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  ให้ยะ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 